สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้เรามาดูนะครับ QSC นะครับ 8000C ตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ เครื่องจีนนะครับ ถามว่าดีไหม ก็ดีใช้งานได้ไหมก็ได้ แต่ว่าส่วนข้างในนั้นจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ด้านหน้าดูบางนะครับนี่ตัวหน้าดูบางแต่ฝาข้างดูหนาดีอยู่นะครับ ฝาข้างดูหนาดีนะครับ ข้างล่างก็หนาดีแต่ด้านหน้านี่คือบางอยู่นะ จับดูดูบางนะครับมันหม้อแปลงนะครับใหญ่อยู่นะครับผมหม้อแปลงก็คือใหญ่อยู่นะครับ ก็เครื่องน่าจะ 2U เนาะดูแล้วนะครับ เป็น class H นะครับนะไฟ 2 step ตัวนี้นะครับ TR 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คู่นะครับ TR 10 คู่นะครับ capa 8นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมก็เลยรีวิวให้ดูกันนะครับ ด้านในก็ประมาณนี้ครับวงจรนี่ครับวงจรต่างๆ ก็ประมาณนี้ครับผมพัดลมมีข้างละ1ตัวนะครับ ข้างหลัง1ตัวนะครับทำงานโดยการเร่ง speed ด้วยอุณหภูมินะครับผมนะทำงานโดยการเร่ง speed ด้วยอุณหภูมินะครับ heat shrink ครับผมมาดู heat shrink กันนะครับ คือบางสุดๆเลยนะ ใครที่เคยเห็นแอมคาราโอเกะในบ้านที่เขาขายกันน่ะแอมคาราโอเกะที่เขาขายกันนะครับ heat shrink ประมาณนั้นเลยครับ คือบางสุดๆอะนะครับ เท่าที่ผมเห็นแอมจีนมาก็ ตัวนี้คือบางมากนะครับ heat shrink คือบางจริง ๆ นะครับ TR เยอะจริงครับ แต่ว่า heat shrink บางมากนะครับเห็นเขาขายกันราคามือแรกเท่าไหร่นะ6,500หรือเปล่านี่แหละนะครับ ตัวนี้นะครับนะดูนะครับ ใครอยากได้ก็ลองหาดูนะครับ เห็นใครหลายคนขายอยู่นะครับ แต่ผมว่าถ้าถามผมเนาะผมว่าถ้าทำ heat shrink หนากว่านี้นะจะโอเคอยู่ แต่นี้คือบางมากนะครับ คือบางแบบคือบางแบบบางจริง ๆ อ่ะนะครับ บางมาก ๆ เลยนะ heat shrink อ่ะ ผมว่าถ้าเล่นงานโหดๆหรือว่าเล่นแบบทั้งวันแบบอากาศร้อนเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะ ถ้าใครเล่นแรงๆนี่คือบางมากครับนะ อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมแล้วก็ให้เพิ่มพัดลมด้วยด้านหน้านะครับ ก็จะเพิ่มพัดลมให้ลูกค้านะครับ ก็ลูกบิดก็ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ไฟ LED ก็เป็นเม็ดนะครับ มีช่องว่างด้วยเห็นไหม ไม่มีอะไรมาครอบเป็นเม็ดเป็นเม็ดก็จะเห็นรูเห็นไหมครับเป็นรูเป็นรูก็งานประมาณนี้ครับ ลูกบิดก็ธรรมดาเป็นลูกบิดนิ่มๆนะครับ ไม่ได้เกรดดีมากนะครับ เครื่องก็เสียงดีอยู่นะครับ ถามว่าเครื่องเสียงดีไหมก็เสียงดีอยู่ครับผม แต่ก็นำมาให้ลูกค้าดูนะครับเผื่อใครจะซื้อจะได้ตัดสินใจดูเนาะนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็นำเข้า ตัวนี้น่าจะนำเข้ามาจากเพื่อนบ้านเรานะครับนะข้ามน้ำโขงมาขายกันนะครับ เห็นเขาขายกันถูกๆเลย บอกว่าขับ 18 ได้ มันก็ขับได้อยู่ครับ 18 แต่ว่าถ้าจะเรื่องความทนทานเรื่องอะไร ผมว่ามันไม่แนะนำหรอกนะครับ ยิ่ง heat shrink นี่ บางสุดๆเลยนะ แนะนำถ้าจะฟังฟังในบ้านฟังอะไรเนี่ยพอได้อยู่ แต่ถ้าจะออกงานจริงขับมอนิเตอร์อะไรโอเค พอได้อยู่นะครับผมนะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ แต่ผมว่า <laughs> ถ้าจะซื้อ 6,500เนี่ย ผมว่าหาซื้อแอมป์มือสองของไทยดีกว่านะ จริง ๆ นะ จริง ๆ ก็แล้วแต่ใครชอบเนาะ อันนี้ก็นำมารีวิวให้ดูกันนั่นแหละว่าข้างในเป็นยังไง จะได้อธิบายให้มันละเอียดลูกค้าจะได้ดูแบบชัดๆเลย เป็นยังไงนะครับครับปลาแปดลูกก็ ลูกโตอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ติดกาวมา ปกติน่าจะติดกาวนะครับผม Speakon ก็แผ่นปริ้นก็ไม่ได้ลากตะกั่วนะครับมาก็เป็นงานจีนเนี่ยนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผม เรียบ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 ง่าย ๆนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ นะครับ แต่ว่าแปลงนี้ก็คือใหญ่อยู่นะครับ โอเคนะครับนำมาฝากเพื่อนสมาชิกกันนะครับ เพื่อจะได้ดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับ QSC QSC ก็ผลิตที่จีนนะครับ ตัวนี้นี่บางจริง นี่บางมากเลยนะดูสิว่าบางจริง ๆ นะ ผมเพิ่งเคยเห็นแบบแอมบางขนาดนี้ดูสิ ดูแผ่นนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่หนามากเลยนะ คือยังบางอยู่นะ ถ้าตามมาตรฐานคือบางมากนะครับประมาณ heat shrink แอม power amp นาโกย่านะใครเคยเกิดทันสมัย power amp นาโกย่าประมาณนั้นเลยนะ heat shrink นาโกย่าเลยนะ คือบางแบบนั้นเลยนะครับผม อ่ะโอเค ขอบคุณนะครับนะครับ